หนูค่อนข้างมั่นใจค่ะว่า สี่สิบหก ปีผ่านไปถึงแม้ว่ามันจะใช้เวลานานมากในการที่เราอยากจะจดจำกลับมาอีกครั้งหนึ่งหรืออยากจะพยายามรื้อฟื้นอดีตกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าหนูคิดว่าวันนี้เราทำได้แล้วนะคะ แล้วก็ประชาชนในสังคม เอ่อหันมาสนใจการเมืองมากขึ้นและรวมถึงการขุดคุ้ยประวัติศาสตร์ที่มันเคยถูกเก็บงำเอาไว้ด้วย เหตุการณ์ หก ตุลาเป็นเหตุการณ์ที่เคยเกิดการสังหารหมู่ที่โหดร้ายทารุณมาก เป็นการ ฆาตกรรมหมู่ที่ ไม่ไม่ควรที่จะถูกหลงลืมไปเลย เราควรจะต้องจดจำเหตุการณ์นั้นในในทุกๆวินาทีหลังจากนี้นะคะ แล้วก็ อย่าให้ ทำอย่างไรก็ได้ อย่าให้เหตุการณ์แบบนั้นเกิดซ้ำรอยขึ้นมาอีกนะคะ แต่ว่าแน่นอนว่าถ้าหากเราจะป้องกันให้มันได้จริงๆ มันต้องเกิดจากแรงจากประชาชนอย่างพวกเราทุกคนช่วยกันยืนยันว่าอะไรที่มันไม่ถูกต้องเราก็ต้องไม่ยอมรับไม่ไม่ไม่อยากได้นะคะ อะไรที่มันถูกต้องเราก็จำเป็นต้องเรียกร้อง เพื่อที่จะทวงคืนแล้วก็เซตอะไรใหม่ๆขึ้นมาบรรทัดฐานใหม่ขึ้นมาเพื่อให้มันเอื้อกับประชาชนจริงๆด้วย แล้วก็อย่างหนึ่งเลยคือมายคิดว่าหลังจากนี้สิ่งที่ทุกคนจะพูดถึงกันมากขึ้นก็คือการ เอ่อยกเลิกวัฒนธรรมการลอยนวลพ้นผิดนะคะ คนที่เคยทำผิดไว้กับประชาชนจำเป็นต้องได้รับผลกรรมได้รับโทษ กับที่เขาเคยทำกับประชาชนไว้ เพราะฉะนั้นแล้วมายคิดว่าเรา เรามีความรู้สึกอยากจะขุดคุ้ยประวัติศาสตร์กันมากขึ้น แล้วก็หลังจากนี้เราคงได้ได้ตามหาความจริงกันมากขึ้นไปกว่านี้ค่ะ